สบายดีพี่น้องเมื่อนี้คำบางจะมาแนะนําวิธีการขึ้นรถ MRT เนาะหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนาะเมื่อนี้เขาเริ่มจากสถานีลุมเพนีแล้วก็จะไปขึ้นที่สถานีกาแพงเพชรเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลกับอ่หมอซิท์แล้วก็ไกลกับศูนย์คอนสอรเพราะว่าเขาจะกลับบ้านเมื่อนี้เขาเริ่มต้นจากาสถานีลุมเพนีเนาะเขาจะไปขึ้นที่กําแพงเพชรเขาก็ลงไปอีกสันหนึ่งเนาะนี่มะฮอด ที่ซื้อปีรถนะเนาะมันมีอยู่สองแบบเนาะการซื้อโดยตัวเขาเองผ่านตู้เนาะเขาจะกดสถานีที่เขาจะลงไปนี่เขาก็กดแล้วก็มันจะบอกราคาให้เขาสามารถจ่ายเป็นแบ่งร้อยแบ่งห้าร้อยแบ่งพันได้เนาะหรือว่าเขาจะจ่ายเป็นเหรียญก็ได้เหรียญ10เหรียญหาเนาะอันนี้คือเริ่มต้นจากสถานีลุมพีนีไปที่กำแพงเพชรราคาอยู่ที่45บาบาทเนาะ แต่ว่าเวลามันจะถอนมันจะถอนเป็นเรียนบาทเนานะพี่องเนาะถ้าเขามีเรียนก็ดีน่าได้แล้วเนาะอันนี้คือซีเขาได้มาเนี่ยเขาสามารถที่จะไปแปะใส่ตู้ประตูนะแล้วประตูก็จะเปิดออกแล้วเขาสามารถยางผ่านได้เนาะแต่เขาควสามารถจะเก็บไว้เมื่อเขาออกจากรถแล้วเมื่อเขาขึ้นจากรถแล้วเขาบวสามารถเก็บไว้นะเพราะว่าประตูที่ออกสุดท้ายน,ะนั้นเขาต้องหยอดนะ เราต้องหยอดลงตรงนั้นแล้วก็จบเลยคือเขาคสามารถเก็บไปในตัวเขาได้นอกจากเอาเหตุเป็นเป็นการ์ดเราสามารถใส่ได้แล้วเขาสามารถเติมเอาเงินได้นะนี่คือเขาจะลงไปอีกซันหนึ่งเนาะมันจะมีคันไดเลื่อนแบบนี้เลยพี่น้องนะครับมีคันไดธรรมดาและคันไดเลือนเนาะมันจะมีอีกซันหนึ่งแต่ว่าจะไปาทางนี้มันจะอยู่ในซันนี้เนาะ มาหอดแล้วมาหอดรถไฟฟ้า,ฟากันมา M อ t กันมาแล้วคือเวลาเขาจะยืดมันจะมีลูกศรอ,อยู่เนาะศรที่ซีเคียวนั้นก็คือคนออกแล้วก็สีเรืองนะั่นคือคนที่จะเข้าเนาะก่อนที่เขาจะเข้าเขาต้องรอทาให้คนข้างในออกมาก่อนประตูเปิดแล้วเอาค่อยเข้าไป แต่ตอนแรงๆคนจะเต็มเนาะอันนี้มาหอดสถานียุดท้ายแล้วเขาจะขึ้นแล้ว